สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภชยาเพชรติ่ง วันนี้เราจะมาวิจารณ์งานศิลปะกันค่ะ งานศิลปะที่จะนำมาพูดถึงในวันนี้มีชื่อว่า ดวงตาเห็นธรรมเหนือวัตถุ เป็นผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ที่ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ โดยภาพนี้นะคะใช้เทคนิคคืออะคริลิกบนผ้าใบ ขนาดของภาพคือ หกสิบสี่ เซนติเมตร คูณกับ แปดสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ ภาพนี้เป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณและความเชื่อในเรื่องการตื่นรู้หรือการเปิดตาที่สาม ซึ่งเป็นศูนย์กลางพลังงานที่เชื่อว่าอยู่บริเวณกลางหน้าผาก เชื่อมโยงกับปัญญาภายใน การมองเห็นในมิติที่สูงกว่า และการเชื่อมโยงกับจักรวาล แนวคิดนี้พบในหลายวัฒนธรรม เช่น ศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ และความเชื่อของโลกตะวันตกเกี่ยวกับพลังงานจิตวิญญาณ และได้รับแรงบันดาลใจจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการรู้แจ้ง และเขามักตีความคำสอนเหล่านั้นในรูปแบบของภาพศิลปะ การเชื่อมโยงระหว่างศิลปะและจิตวิญญาณ ในผลงานของคุณเฉลิมชัย อาจแสดงถึงการตื่นรู้ หรือปัญญาญาณที่สูงกว่า ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ วัฒนธรรมไทย และจิตสำนึกแบบตะวันออก ความงามของศิลปะไทยดั้งเดิม เช่น ลวดลายและสีที่ซับซ้อน เป็นแรงบันดาลใจในงานของเขา การใช้สีเพื่อสื่อถึงมิติทางจิตวิญญาณและความงามเหนือธรรมชาติมีดังนี้ การเลือกสีที่มีความหมายทางจิตวิญญาณ สีทอง สื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความรุ่งเรืองและการบรรลุธรรม สีน้ำเงินและสีคราม สื่อถึงความสงบ ความลึกซึ้งของจิตใจและพลังงานที่สูง และพลังที่สูงกว่า สีม่วง สื่อถึงการตื่นรู้และการเชื่อมโยงกับจักรวาล แสดงถึงความบริสุทธิ์และจิตวิญญาณ การผสมผสานสีนะคะ ใช้เทคนิคการไล่สี เพื่อสร้างมิติและความลึกในงาน โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นจุดศูนย์กลาง จุดที่เป็นพลังงานสูงสุด สีที่เรืองแสง หรือการใช้สีทองในลวดลายแบบไทย สื่อถึงความงามที่เป็นนิรันดร์ การสื่อความหมายผ่านสีนะคะ สีในงานของเขาไม่ได้เป็นเพียงความงาม แต่ยังแฝงไปด้วยการตีความธรรมะ เช่น การต่อสู้ระหว่างกิเลสและปัญญา ซึ่งแสดงออกผ่านความแตกต่างของสีร้อนและสีเย็นในภาพเดียวกันอีกด้วยค่ะ โดยข้อมูลของการวิจารณ์งานก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดหรือบกพร่องประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ